เอาละครับ ตอนนี้ Sigma ก็ได้จัดทำในส่วนของ Discord ของ Community ของช่อง Sigma เองนะครับ ซึ่งจะลงไกด์แล้วก็เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยสำหรับเพื่อนๆที่อยากหาไกด์มือใหม่ หรือว่าอยากเข้ามาร่วมสนุกกันเพื่อที่จะรองรับในการเล่นทั้งในส่วนของ Dragon Saga ที่เป็น Dragonica เซิร์ฟนอก แล้วก็ Dragonica ที่กำลังจะเปิดโซนบ้านเรานั่นเองนะครับ คือ Dragonicaorigin ก็สามารถกดลิงก์ใต้ Description ได้เลยเพื่อเข้ามาสู่ Discord ของ Sigma นะครับ และจะได้ไกด์ดีๆกลับไปนะครับ บอกเลยว่า Discord นี้นะครับจะสนับสนุนแค่เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของ Gravity หรือเซิร์ฟแท้เท่านั้นจะไม่สนับสนุนในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ private หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนะครับ เพื่อให้ข้อมูลพลาดกันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดตัวโปรใหม่เติม หนึ่ง แพ็ครับฟรีอีก หนึ่ง แพ็คแจกทุกวัน แตกทุกชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก หนึ่ง แพ็คแถม Richman Coin ให้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dragonica Origin นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ แน่นอนครับตัวเกม Dragonica Origin นะครับ ก็ได้ประกาศในส่วนของการเปิดเกมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งการเปิดเกมอย่างเป็นทางการครับ เปิดในวันที่ สิบหก กรกฎาคม หรือว่า สิบหก เดือนนี้นั่นเองครับ ที่ Sigma กำลังอัดคลิปนะครับ ในเวลาบ่ายสองโมงนะครับผม และคลิปคลิปนี้ครับ Sigma จะมาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนที่เกมเปิดนั่นเองครับ ว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น หก หัวข้อด้วยกัน หก อีเวนต์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและฝากกดไลค์ให้กับคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆต้องการข้อมูล Dragonica ใต้ description มีลิงก์เกี่ยวกับตัว Discord นะครับ แล้วก็ลิงก์เพจของ Sigma ก็เข้าไปกดเข้า Discord หรือกดติดตามกันได้นะครับ ซึ่ง Discord จะเป็น Discord รวมเกม แล้วก็จะแบ่งแยกเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งในนั้นมีเกม Dragonica ที่ Sigma พยายามทำไกด์ให้อยู่นะครับ ไปรับชมกันดีกว่านะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่หนึ่งครับ จะเริ่มทำตอนที่เกมเปิดวันที่ สิบหก นะครับ จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเลย นั่นก็คือกิจกรรม Guild Experience Challenge นั่นเองครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับ ในกิลด์ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะต้องติดอันดับหนึ่งในส่วนของ Challenge Event ที่เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าสมมติว่ากิลด์ติดอันดับหนึ่งตอนเปิดนะครับ จนตัดยอดนะครับ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม และกิลด์ติดอันดับหนึ่งแน่นอนครับ กิลด์ที่ติดอันดับหนึ่งนะครับ ทุกคนจะได้รับในส่วนของชุด Pirate กัปตัน costume ตัวนี้ไปนะครับในหน้าจอนี้เลย อารมณ์จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีเด่น มากที่สุดก็คือตรงนี้ฮะอ่า stat ของตัวชุดกัปตันตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก Strength นะครับบวก ยี่สิบ นะครับ Int บวก ยี่สิบ ค่า H นะครับบวก ยี่สิบ และค่า เอ จี ไอ บวก ยี่สิบ นะครับ มีค่าหลบหลีกด้วยนะครับ บวกไปเลย สี่เปอร์เซ็นต์สามารถเทรดได้ด้วยนะครับในชุดเซตตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังได้ฉายา Attribute หรือ All Stat บวก ห้า ด้วยนะครับ และนี่ก็คือกิจกรรมแรกนั่นเองครับ ของตัวที่เป็นกิจกรรมกิลตอนเปิดเซิร์ฟนะครับ มาดูกิจกรรมที่ สอง ครับ เริ่มต้นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ นั่นก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่า Guard Lunch Festa นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้จะเป็นคล้ายๆกับกิจกรรม Daily Login นะครับ ก็จะได้รับของตามตารางที่เห็นในหน้าจอเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของของปั๊ม แล้วก็ในเรื่องของผงตีบวกนะครับ มีใบตายเกิดด้วยนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเขาบอกว่าถ้าล็อกอินต่อเนื่องนะครับ เจ็ด วันนะครับ ก็จะได้ตัวอาหารสัตว์ pet food นะครับ สิบ วันเลยนะครับ และถ้าล็อกอินต่อเนื่อง สิบสี่ วันก็จะได้ตัวบอลลูนที่เป็นหน้ารูปแมวแบบนี้นะครับ ชื่อกาโตะบอลลูนเกมนะครับ แต่ตัวนี้จะเทรดไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆล็อกอินจน ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องเลยครับ ออนไลน์แบบต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้รับเจ้าปีก Brass Wing หรือว่าไอปีกขนไก่แดงเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ เทรดไม่ได้นะครับ กิจกรรมถัดมานะครับ Guard Lunch Bonus อี เอ็กซ์ พี Weeks นะครับ กิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า หลังเซิร์ฟเปิดวันที่ สิบหก นะครับ ถัดมาจะเป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ จนถึง สิบ สิงหาคมเลยนะครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้มีทุกวันนะครับ จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ระหว่าง สิบเก้า ถึง สิบ นั่นเองนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์จนถึงวันที่ สิบ สิงหาเนี่ยนะครับ จะมีการคูณ อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง และ สาม สิงหาคมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้า และ สิบ สิงหาคมได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รวมทั้ง สี่ week นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ week ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟนะครับ กิจกรรมนี้ไอตัวโบนัส อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่ทับเกี่ยวกับของที่เราใช้เป็น อี เอ็กซ์ พี Support ภายในเกมด้วยนะครับ ก็จะทวีคูณขึ้นไปอีก ถ้าเราใช้ตัวโบนัส Support ภายในเกมนะครับ เช่นตัวโบนัส วี ไอ พี Go นะ ถัดมาจะเป็นกิจกรรมผู้แข็งแกร่งนะครับ The Strongest Dragon Slayer นั่นเองครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยนะครับ หมดวันที่ สิบสี่ สิงหาคมคือตัดยอดนะครับ ไฮไลท์การเข้าร่วมนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมาส์เลเซอร์นะครับสำหรับผู้ชนะ แปด คนนะครับ เดี๋ยวผู้ชนะต้องทำยังไงบ้างจะบอกให้ฟังในลำดับถัดไปนะฮะ แล้วก็ผู้ชนะ แปด คนเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังได้ชุดเซต Little Devil Set ด้วยนะครับ Strength บวก ยี่สิบ Int บวก ยี่สิบ เอ จี ไอ บวก ยี่สิบ นะครับ แม่นยำบวก สี่เปอร์เซ็นต์ หลบ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวลด damage ที่เป็น Physical Damage อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ชุด costume ตัวนี้เทรดได้นะครับ แต่ว่าเมื่อใส่ไปแล้วจะเทรดไม่ได้นะครับ และยังได้ฉายาอีกครับ ก็คือ All Attribute นะครับ บวกไปเลย สิบ นั่นเองครับ แล้วก็จะสุ่ม Lucky Draw นะครับสำหรับผู้เล่นที่มีเลเวล สี่สิบห้า จำนวน ห้า คนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เป็นโซนเอเชียเท่านั้นนะ ผู้เล่นที่เป็นฝั่งยุโรปอ่ะจะตัดออกนะครับ จะไม่นับนะครับ ก็ถ้าใครเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ก่อนวันที่กำหนดนะครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ก็มีโอกาสได้ในส่วนของปีก น้ำเงินปีกแดงแบบนี้เลยครับ ก็มีการมี option ด้วยนะครับ damage กายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage เกี่ยวกับเวทนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เทรดได้นะครับ ใส่แล้วเทรดไม่ได้เหมือนเดิม แล้วสำหรับผู้เล่นที่จะต้องได้เมาส์ตัวนี้นะครับ แปด คนหรือว่าตัว Little Devil Set เนี่ยนะครับ ก็คือผู้ชนะที่เป็น สี่สิบห้า คนแรกของสายอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งในเกม Dragonica นะครับ patch แรกจะมีคลาสแรก สี่ คลาส แล้วแตกแยกออกไปเป็น แปด สายอาชีพ เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้ชนะแต่ละอาชีพเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เลเวล สี่สิบห้า ก่อนนะครับ จะมีสิทธิ์ได้รับตัวเมาส์แล้วก็ Little Devil นี่เองครับ ก็ถ้าใคร สี่สิบห้า ก่อนในสายอาชีพนั้นรับของรางวัลไปเลย มากันที่กิจกรรมที่ ห้า แล้วนะครับ ก็คือ Dragonica Party Sale นะครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่เปิดเซิร์ฟวันที่ สิบหก นะครับ จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเลยนะครับ กิจกรรมนี้จะเป็นการ spend ยอดนะครับ ก็คือค่าหน่วยของในเกมที่เป็น cash เนี่ยเขาจะเรียกว่า ดี อาร์ โอ Cash นะครับ แต่ Sigma จะเรียกว่า Cash แล้วกันนะครับ หลังจากนี้นะฮะ ก็คือการ spend ยอดแรกครับ แสนห้า cash นะครับ ยอดที่สอง สามแสน ยอดที่สาม เจ็ดแสนห้า ยอดที่สี่ล้านห้า และยอดที่ห้า ซึ่ง rate การเติมเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้ในเรื่องของ rate การเติมนะ แต่คาดเดาไว้ว่า สาม ล้านนะครับ ที่เป็น สาม ล้าน cash Dragonica เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเท่ากับ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ทีนี้มันอาจจะมีแบบการเติมโปรโมชั่นที่ทำให้เราไม่ต้องถึง สามหมื่น บาท แต่ได้ สาม ล้าน cash ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับ แต่เอาเป็นว่า spend มากสุดคือยอด สาม ล้านนั่นเองครับ สาม ล้าน cash ในเกมนะนะครับ ซึ่งไฮไลท์ในการได้ของนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ ชุดเซต Priest Set นั่นเองนะครับ Fantasy Priest Set เนี่ยจะได้ตั้งแต่การ spend ยอดที่ สี่ แล้วนะ ก็คือล้านห้านั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็จะมี stat แบบนี้เลย Strength ยี่สิบ Int ยี่สิบ ตัว Haste ยี่สิบ แล้วก็ตัว เอ จี ไอ ยี่สิบ แล้วก็จะมีค่าหลบ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เทรดได้ใส่แล้วเทรดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ และ spend ลำดับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นพวกของปั๊มของตีบวกอะไรทำนองเนี้ยครับ แต่ว่าจะมีตัว Ultimate Spender ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับ Ultimate Spender เนี่ยนะครับเขาจะนับ ห้า ยอดสูงสุดนะครับ หลังจากตัดยอดตอนหมดกิจกรรมในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ กล่าวโดยสรุปแบบไม่บอกยี่ห้อเลยแล้วกันนะ ก็เพื่อนๆก็ดูตามภาพนี้แล้วกันนะครับ ก็ที่หนึ่งนะครับก็จะได้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ที่สองก็จะได้เป็นตัวหูฟังนะครับ ที่สามก็จะได้ตัวเมาส์นะครับ เมาส์เลเซอร์นะครับ ที่สี่นะครับก็จะได้ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ที่ห้าก็จะได้ตัว Xbox Joy นั่นเองครับสำหรับ spend ยอดสุดท้ายนะครับ ก็คือยอด สาม ล้านนะครับ ก็จะได้ตัวเซตซุสตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว wing ด้วยนะครับ ก็คือปีกด้านหลังนะครับ ซึ่งโบนัสเซตนะครับจะเป็นตัว Strength ยี่สิบห้า Int สามสิบ Haste สามสิบ แล้วก็ เอ จี ไอ ยี่สิบห้า นะครับ มี Max เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าแม่นยำ แปดเปอร์เซ็นต์ หลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Attack Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันกายภาพและเวทมนต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เทรดได้ถ้าใส่แล้วเทรดไม่ได้นะครับ หนึ่งในการ spend ก็จะมีในส่วนของ White Tiger ด้วย ซึ่ง White Tiger เนี่ยก็จะอยู่ใน rate การ spend สาม ล้าน cash นะครับ เป็นน้องเดินตามแบบนี้เลย ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมที่ ห้า ไปดูกิจกรรมสุดท้ายกันครับ และกิจกรรมสุดท้ายนะครับ คือกิจกรรม Treasure Hunt Festival นะครับ เป็นกิจกรรมล่าสมบัตินั่นเอง เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเปิดเซิร์ฟเลยนะครับ ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม dungeon ที่เราต้องลงไปล่าสมบัติคือ Steven Trading Port นั่นเองครับ ก็คือ dungeon รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อไปสะสมตัวตะขอแล้วก็ตัวผลแบบนี้นะครับ ยี่สิบห้า อัน แล้วก็เมื่อได้ของตัวนี้นะครับ ก็นำไปเก็บไว้ในคลังก็ได้นะครับ จนกว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ ต้องมีอย่างละ ยี่สิบห้า อันนะ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็จะมีตั๋วในส่วนของการลุ้นรับรางวัลที่เป็นตัวเมาส์ Logitech จี ห้าศูนย์สอง นั่นเองครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้พอสะสมของอ่ะ มันไม่ได้ทุกคนนะครับ เพียงแค่เราสแปมแล้วก็ต้องเก็บทิ้งไว้ในคลัง แล้วก็รอจนกว่าจะหมดกิจกรรมวันที่ สิบสี่ สิงหานะครับ ถ้าได้ก็คือโชคดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนในเซิร์ฟเวอร์มีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าจับได้แค่ สิบ คน Lucky Player เท่านั้นครับ และนี่ก็คือกิจกรรมสุดท้ายนั่นเองครับ ส่งเสริมเกี่ยวกับดันตัวนี้นะฮะ เอาละครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็จะมี หก กิจกรรม แต่ไม่แน่ใจว่าตอนเปิดเซิร์ฟจะมีกิจกรรมงอกขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเราเจอกันใน stream แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วม Discord กับเราเพื่อแชทหรือว่าเพื่อมาดูไกด์ต่างๆนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ Open Beta วันที่ สิบหก กรกฎาคมเวลาบ่ายสองโมง
ถ้าไม่เลื่อนนะ
สวัสดีครับ